ZAAB TODAY
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะต้อนรับคุณผู้ชมเข้ามาแซบกันนะฮะกับแซบทูเดย์วันนี้วันศุกร์แล้ว
ถูกต้องนะฮะเป็นศุกร์ที่แซ่บจริงๆ
ว้า ครับผม
เพราะว่าข่าวแบบโอ้โหหนาแน่นหนาแน่น
อ่ายังแซบเหมือนเดิม
เข้าเลยดีกว่า
ครับผม
เข้าเลยดีกว่า
ครับพี่
ไปข่าวแรกนะฮะ อันนี้เนี่ยเขามีการมาโพสต์ใน TikTok นะครับ มีคนคนหนึ่งผู้ชมครับ เขากำลังเดินทางนะ ไปแถวแถวเส้นวังน้ำเขียว
ครับ
แล้วเขาไปเจอด่านฮะเขางงอ่ะคุณผู้ชม เขางงมาก
อืม
งงอะไร ไอ้ด่านอ่ะไม่งงนะ
ครับ
เข้าใจได้บ้างแหละว่าอาจจะมีการตั้งเพื่อเป็นการตรวจ
อ่า
ในความผิดปกติดูผู้ร้ายหรืออะไรก็ว่ากันไป
ครับผม ครับเพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน
เออเออแต่ไอ้ที่เขาสงสัยก็คือว่าพอตั้งด่านเสร็จแล้วเนี่ยฮะตำรวจเดินมาคุยกับเขา
ครับผม ครับ
นะครับแล้วถามเขาว่าจะไปไหน เออเขาก็บอกเขาจะเดินทางไปทางนี้เออตำรวจก็บอกเขาว่าอ้าวจะไปทางนี้เหรองั้นจอดข้างทางก่อน
อืม ครับ อ้าว
<laughs> อ้าวไหม
อ้าว
เอออ้าวเลยไงก็งงไง
คือถ้า
อ้าวก็ขับปกตินี่
ปกติจอดข้างทางก็ต้องแจ้งว่าอ้าวคุณขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับหรือว่าอ้าวแซง
ไฟข้างหน้าคุณแตกหรืออะไรเงี้ยนะเออ
อ่า จอดแช่เลนขวาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แค่บอกว่าจะไปไหนเท่านั้นแหละจอดข้างทางเลย
อ้าว
เขาก็เอาเอาจอดข้างทางจอดข้างทาง
ครับ
พอจอดเสร็จปุ๊บตำรวจอีกคนนึงฮะเดินมาหาเขาเลยครับ
ครับ
อ่ามองไปมองเข้าไปในรถมองไปมองมาถามเขาสั้นๆอ้าวมีเด็กมาด้วยอ่ะ
อืม อืม
ทำไมไม่รัดเบลต์อ่ะ
อ้าว
เอางี้แล้วกันอ่ะจ่ายค่ากาแฟมาสองร้อย
เฮ้ยพี่เดี๋ยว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 คือเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ากาแฟสองร้อยเนี่ยเพราะว่าน้องที่นั่งมาด้วยหรือว่าลูกที่นั่งมาด้วยเนี่ยไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย
เขาก็งงเหมือนคุณนั่นแหละครับคุณเต๋อ
มันมีกฎหมายนี้ด้วยเหรอฮะ
นั่นไงเขาก็บอกอุ้ยไม่จ่ายอะครับเอางี้ดีกว่าเขียนใบสั่งแล้วกัน
อ่า เออ
เออถ้าเกิดว่าผมทำผิดจริงๆอะพี่เขียนใบสั่งมาเลย
เดี๋ยวผมไปจ่ายที่อ่า
นะ เออ ตำรวจบอกว่าไงรู้ไหม
ครับ
อ่าอ่าได้ได้ได้งั้นไปไปไป
ครับ
ไปไปขับไปเลย
อ่า
อ้าวเขาก็ถามเอารถใบสั่งอะพี่อ่ะเดี๋ยวเห็นทะเบียนรถละเดี๋ยวส่งตามไป
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตกลงเดี๋ยวคือพี่คือ
เอองงไหม
ขอค่ากาแฟสองร้อยเพราะว่าลูกไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
เออ เออ
แล้วพี่เขาบอกว่าอ่าพี่ไม่
ไม่ไม่จ่ายไม่เอาเขียนใบสั่งมาเออี่
ไม่จ่ายเขียนใบสั่งมาเลยพ ตำรวจก็เลยบอกไปเลย
งั้นไปเถอะ
เห็นทะเบียนแล้วเดี๋ยวส่งใบสั่งตามไป
เออ
ตกลงความผิดคืออะไรครับเนี่ย
เรื่อง ไม่รู้จริงๆงงมั้งคุณผู้ชมดูคลิปก่อนไหมเอาเชิญฮะ
ใบขับขี่ครับไปเที่ยวไหนครับวันนี้
มาจากหนองคายครับไปบ่อวินครับพี่
มาไกลเลยวันนี้
ครับ
เข้าขวาด้านหน้าพี่ก่อนนะเข้าขวาด้านหน้า
ใครใครมาคาดเข็มขัดข้างหลังเหรอโอ้คาดเด็กน้อย
ไปบ่ พาเด็กครับ
อ่ะกาแฟสองร้อยพอ
อ๋อเด็กน้อย เอ้ย
เขียนเขียนใบสั่งมาเลยพี่
เขียนใบสั่งมาเนาะเดี๋ยวพี่ส่งไปตามทะเบียนนะโอเคครับถอยหลังออกซ้ายเลย
ครับผม
อ่ะเห็นไหมตามที่พี่บอกไหมงงไหมล่ะ
กาแฟสองร้อย
งงไหมอะคุณผู้ชมดูสิ เขาก็บอกเฮ้ย มันมันเป็นแบบนี้อ่ะเขาก็เลยเอามาโพสต์ในโซเชียลคุณผู้ชมครับ
เออ ครับ
พอโพสต์ไปเท่านั้นแหละโอ้โห
อืม
คนมาเม้นกันเต็มเลยนะฮะเขาบอกว่าเอาจริงนะด่านเนี้ยเออ
ครับ
เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน
ครับ
แบบนี้เลยนะมีการมาบอกว่าอ่ะ ขอค่ากาแฟหน่อยเขาก็บอกว่าไอ้ที่คนที่มาเม้นนะ
อืม ครับครับ
บอกเออเออไม่มีเงินครับพี่ตำรวจบอกว่าไม่เป็นไรงั้นขอพระในรถแล้วกัน
เออฮะ ขอพระก็มีเหรอพี่
อ่ะ มันยังไงกันครับเนี่ยคุณผู้ชมจ๋า
เออ
เอองงไหมฮะเรื่องราวนี้งงไหมฮะมีคนหนึ่งนะเขาบอกเจอประจำอย่างนี้แหละสองร้อย
ครับ เออ
โดนมาเหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าผมเหมือนพี่เฮ้ยเหมือนยังไงวะเออเขาบอกเหมือนอย่างนี้ครับผมก็บอกว่าเขียนใบสั่งมาแล้วกัน
ครับ เออ
คุณตำรวจก็บอกอ่ะงั้นไปไปไป
เหมือนเคสนี้เลย
เดี๋ยวส่งตามไปตามทะเบียน
ครับ
พวกรอมาห้าปีแล้ว
ยังไม่ส่งมา
ใบสั่งยังไม่มาเลย
ยังมาไม่ถึงเลย
โดยความหมายเขาก็คือว่าเวลาเจอแบบนี้อย่าจ่าย
อ๋อ
อย่าจ่ายเห็นไหมพอโทษทีนะ
ครับ
พอมันไม่ได้ พอไม่ได้เงิน
ครับ
เขาก็ปล่อย
อ๋อเพราะว่า
แต่ถ้าหากว่าจ่ายไปแล้วอ่ะ
โอ้อ้าวก็ศูนย์
อ่า
อ่า
เนี่ยฮะอ่ะคงต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแหละ
แต่นี่ผมชอบเมนนี้มากเลยพี่
อะไรอะไร
มีคนแนะนำว่างั้นก็ติดกาแฟซองละห้าบาทฮะ กาแฟสำเร็จรูปที่เป็นซองอะฮะ
เออเวลาเขาบอกขอ
ไว้ในรถเลย
ขอค่ากาแฟเหรอ
อ่า
เอาพี่ครับ
ติดไว้เป็นกล่องเลย
ผม
ผมผมให้พี่ทั้งกล่องเลย
ผมให้กล่องนึง
เอ้า ซองเดียวอาจจะไม่พอ
เออเนาะ
อ่า เพราะเวลาตั้งด่านเนี่ยตำรวจอาจจะมีหลายนายอ่า
เออ พี่จะได้ไม่ต้องไปรบกวนรถคันหลังด้วย
ครับผม
เพราะว่านี่หนึ่งกล่อง
อ่า
ได้เลยอย่างน้อยสองคืน
ได้ ได้ทั้ง ได้ทั้งด่านละอ่ะ
เอ
เออ
ออ้าวฝากไปดูกันหน่อยนะฮะ
โอ้ ครับ
แถวแถวเขาปัก
โอ้
วังน้ำเขียว
ครับ
เนี่ยเอาจริงนะอย่างที่บอกฮะตำรวจดีๆมีเยอะนะ
อืม
แต่พี่ๆส่วนน้อยๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
ชอบทำให้ดูแบบ ดูไม่งามอ่ะ
อา
มันดูไม่งามอ่ะ
ครับ
ไม่ดีเลยปัจจุบันนี้มันมีกล้องกันตามรถแล้วอ่ะ
อืม ใช่โอ้เดี๋ยวนี้
หลักฐานมันชัดเจนอ่ะ
แล้วมันเก็บทั้งภาพทั้งเสียงอะพี่
เออนี่อ่ะ
เออ ได้ยินชัด ๆ เลย กาแฟ สองร้อย
เออ
อืม
เออเอาฝากไว้นะครับ
อ้าว นะฮะ อ้าว ไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งฮะ เรื่องนี้เนี่ย โอ้ เกิดขึ้นที่สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตนะฮะ
ฮะ
ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยชอบมากที่นี่
ที่ไหนที่ไหน
จอมเทียน
อ๋อโอ
พัทยาอา
้ เออชอบชอบชอบ
เป็นสถานที่ที่หลายคนก็นิยมไปพักผ่อนกันนะฮะไปทานข้าวกันบ้าง
ครับครับ
ไปเล่นน้ำทะเลกันบ้างนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันมีเหตุเหตุหนึ่งนะฮะ เป็นคลิปที่เกิดขึ้น คือน้ำทะเลบริเวณตรงนั้นเนี่ย มันกลายเป็นสีดำจากท่อน้ำทิ้งพี่ แล้วขยายตัวเป็นวงกว้างเลย
เฮ้ยเหรอ วิเนี่ยเหรอ
แบบนี้เลย อา นะฮะคลิปนี้เนี่ยถูกโพสต์โดยเพจเรารักพัทยา
โอ้โห ครับ
นะฮะ ระบุข้อความว่าน้ำเสียเนี่ยทะลักไหลลงทะเลนาจอมเทียนซอย แปด นะฮะ ก็วอนเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแก้ไข ในคลิปเนี่ยตามที่คุณผู้ชมเห็นเลย น้ำนี่มันดำแบบดำสนิทเลยอะพี่
โทษนะเหมือนเหมือนเหมือนคลองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ่า
โอ้โห
ตอนแรกนึกว่าน้ำมันรั่วด้วยซ้ำนะฮะ
เฮ้ยนี่มันนี่มันทะเลนะคุณ
อ่าแล้วก็ไม่รู้ว่าคือคนที่ถ่ายคลิปมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นน้ำอะไรเป็นน้ำเสียหรือเปล่าหรือว่าเป็นน้ำมันหรือว่าน้ำอะไรอันตรายหรือเปล่านะฮะ
ครับ
เบื้องต้นนะฮะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลเนี่ยเขาก็เอารถแมคโครมาขุดทรายไปปิดช่องระบายน้ำเรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยนะฮะไหลทะลักเข้าสู่ ชายหาดต่อนะครับผมทางด้านคุณปุญญรัตน์ธนีลมครับผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลตำบลนาจอมเทียนเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในพื้นที่คือมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะฮะทำให้มวลน้ำเนี่ยไหลมารวมกันในบ่อพักสาธารณะหรือว่าสถานีสูบน้ำปกติเนี่ยระบบจะบำบัดก่อนปล่อยออกสู่ทะเลนะฮะแต่ว่าด้วยความที่
ครับ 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 ครับ
ฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันตัวระบบมันอะชำรุด
เออ อ๋อ
นะฮะ ก็เลยทนแรงน้ำที่ไหลมามากกว่าปกติไม่ได้น้ำก็เลยเอ่อล้นออกมาตามภาพที่ปรากฏนะครับผมหลังจากที่สื่อโซเชียลนำภาพไปแชร์กันเนี่ยนะฮะทางเทศบาลเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็รีบส่งเจ้าหน้าที่ไปอย่างที่บอกว่าเอารถแมคโครเนี่ยเริ่มเอ่อคือเป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนเลยก็คือไปปิด
ครับ เออ ฮะ ครับ
ช่องระบายน้ำเสียตรงนี้นะฮะเพื่อไม่ให้น้ำที่ไม่ได้ถูกบำบัดที่มันเอ่อออกมาเนี่ยนะฮะที่เป็นน้ำสีดำๆเนี่ยไหลออกไปที่บริเวณชายหาดคือจริงๆเขาบอกว่า
อืม ครับ
ทางเทศบาลเนี่ยจะลงพื้นที่แล้วก็แก้ไขปัญหานี้ต่อไปด้วยนะฮะแต่เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรก
เออ
เขาบอกว่าเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะฮะเมื่อหกปีที่แล้ว
ครับ
ช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะก็เกิดขึ้นที่บริเวณนี้เลยตอนนั้นเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้านนะฮะแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็ส่งผลให้น้ำทะเลเนี่ยกลายเป็นสีดำอยู่พักใหญ่เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่สามารถลงไปเล่นน้ำได้
อืม
นะฮะอืมแต่นี้ก็อย่างที่บอกทางเทศบาลเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
นะฮะก็ลงไปแก้ไขปัญหาแล้ว นะฮะ
ก็แก้ไขทันทีนะ
ครับ
เคยมีประสบการณ์แล้ว
อืม
อืมเอ๊ะอย่างนี้มันต้องหาวิธีไป
นะฮะ
ไปไปกั้นไม่ให้มันเกิดขึ้นเนาะ
อืมใช่
เพราะว่ามันมันเกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งครั้งนี่นี่ครั้งที่สองแล้ว
ครับครับ อาจจะต้องมีการตรวจเช็คระบบบำบัดน้ำเสียที่บอกว่ามีปัญหาว่าน้ำเอ่อล้นมาจนตัวระบบเองเนี่ยมันไม่สามารถจะ
อืม
ปล่อยน้ำหรือบำบัดได้ทันนะอาจจะต้องมีการตรวจเช็คเพิ่มขึ้นหน่อยบ่อยขึ้นหน่อย
อืมอืม
ครับผม
อ่ะ ไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมพาไปที่จังหวัดนครพนมคุณผู้ชมครับ
ครับ
คือช่วงนี้ก็เริ่มบางพื้นที่เริ่มมีภัยแล้งแล้วอะ
อ่า
นะฮะเพราะว่ามันก็ร้อน
โอ้ร้อนมากครับ
นะครับแต่ว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับที่จังหวัดนครพนมเนี่ยทุกครั้งที่มีภัยแล้ง มันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเขาเรียกกันว่าการเกิดปรากฏการณ์สันดอนทราย
ครับ
นะฮะสันดอนทรายนี่ฮะจะเกิดขึ้นแถวแถวหาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์นะครับไอ้สันดอนอ่ะก็เอาง่ายๆแหละก็คือเหมือนเป็นพื้นทราย
โอ้ ครับ
ที่นูนขึ้นมา
อืม
นะคืออาจจะมีน้ำอยู่รอบๆบ้างนิดหน่อยอ่าแต่ว่า
ครับครับ
สันดอนที่เนี่ยฮะคุณผู้ชมลองชมภาพสิเฮ้ยแปลกดีเหมือนกันนะลองชมฮะนี่เต๋อ
อืม ครับ โอ้
สวยไหม
มันเป็นเหมือนคล้ายๆระลอกคลื่นด้วยนะพี่ เออ
เออ สวยไหมล่ะ
สวยพี่
เขาบอกว่าหนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวครับ
โอ้โฮ
นะแล้วก็เอาจริงๆถ้าหากว่าเราตั้งใจสังเกตสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ในพื้นที่นครพนมสิ่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆก็คือการไปกราบไหว้บูชาองค์พญานาคอ่าและอันนี้เหมือนไหมล่ะเหมือนเกล็ดพญานาคคุณผู้ชม
อ๋อ ครับ
นี่ฮะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับที่สร้างความสวยงามแล้วก็ตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนที่อยู่แถวนั้นรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วย
โอ้
อ่านักท่องเที่ยวเนี่ยพอทราบแล้วนะฮะหนึ่งปีเขาก็จะไปกันเพื่อไปถ่ายภาพไปเก็บบรรยากาศไปถ่ายเซลฟี่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เอามาลงโซเชียลแบบนี้นี่แหละนะฮะ
โอ้โฮ
มันปีหนึ่งมีครั้งเดียวอ่ะคุณดูแล้วกันน่ะสวยนะ
โอ้ แล้วใหญ่ด้วย
ใช่นี่ใคร
อ้อคือขึ้นไปเดินได้เลย
ใครมีโดรนนะเอาไปบินท่าหน่อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างเงี้ย
โอ้โฮ สวยเลย ก็จะได้เก็บภาพสวยๆแบบนี้มา
เนี่ยดูสิ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะฮะถ้ามีโอกาสขอเรียนเชิญที่นครพนมนะครับ
นี่
เขาบอกว่านอกจากจะความแปลกในของเรื่องของการที่ดูหาดทรายเป็น
ครับ
เหมือนเกล็ดพญานาคแล้วเนี่ย
อา
อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ที่อยากให้ไปถ่ายภาพไปชมกันก็คือว่าตรงเม็ดทรายเนี่ยฮะ
ครับ
พอเขามีการตกกระทบกับแสงพระอาทิตย์
อืม
มันจะเหมือนเป็นหาดทรายที่เป็นสีทอง
อ๋อ เลยเป็นที่มาของหาดทรายทองศรีโคตรบูรณ์
ใช่
อา
เขาบอกมันจะดูระยิบระยับอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นภาพแบบเป็นภาพแบบวิดีโอเป็นคลิปอะเขาบอกดูของจริงยิ่งสวย
ครับ ครับ ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆ อย่างเงี้ยนะพี่ อ๋อ
ต้องไปสักครั้งหนึ่ง
น่าไปนะครับ
นะเออนะไปนะนะฮะ
อ้อ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือเขาบอกว่าตรงนี้ฮะณจุดที่เกิดขึ้นสันดอนทรายเนี่ยเขาบอกมันจะอยู่ใกล้กับเส้นทางสวรรค์เอ่อเป็นสวรรค์ชายโขง
ครับ ครับ
อยู่เลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงนะฮะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสำหรับสุขภาพคนก็จะไปวิ่งไปปั่นจักรยานไปเดินออกกำลังกาย
อืม อืม อ๋อ ครับ อา
เอออ้าวเรียนเชิญฮะอันซีนนครพนม
ครับ สวยดี ตอนแรกผมนึกว่าอยู่กลางแม่น้ำโขงเลยต้องนั่งเรือออกไป
สวยสวย ไม่ใช่
อันนี้เดินติดชายฝั่งเดินออกไปได้ด้วย
ไม่ใช่ ใช่
โอ้ วันนี้สวย ๆ ๆน่าไป
เออแต่เขาไม่ได้ให้ข้อมูลว่าควรจะไปก่อนภายในวันไหนนะ
นะครับเออ
เออต้องรีบไป
เพราะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเราก็ไม่รู้ว่า
ใช่
น้ำจะกลับขึ้นมาเมื่อไหร่
เออผมผมอยากไปเลยอะสวยจัง
นะครับ อะ คราวนี้มาอีกหนึ่งเรื่อง เป็นเรื่อง
ฮะ
drama พี่เป็นเรื่อง drama ที่บอกเลยว่า
อะไรอ่ะ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่น่าจะเคยได้ยิน drama เรื่องนี้มาก่อน คือ drama เกี่ยวกับเรื่องของเสียงดังเนี่ยอาจจะได้ยินกันมาเยอะนะฮะ
อ่าอ่า เปิดเพลงดัง
เปิดเพลงดัง เพื่อนบ้านเปิดเพลงดังรถแห่เปิดเพลงดัง
อาจจะทำ ข้างบ้านทำอู่รถยนต์
อะไรแบบนี้อ่า
อ่าอ่าอ่าเสียงมันดังเออ
ได้ ได้ยิน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของร้านขายข้าวขาหมู สับหมูดัง
ฮะ
สับขาหมูดังกับหมูกรอบ เลยโดนร้องเรียน
คือเสียงอีโต้สับกับเขียง
จ้ะ จ้ะ
ดัง
ดัง บอกว่า
มันดังอย่างนั้นเลยเหรอ
เพื่อนบ้านก็เลยไปร้องเรียนเลยว่าเสียงสับหมูบ้านคุณอ่ะดังเกินไปนะเป็นมลพิษทางเสียงนะ
เฮ้ย จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยไหนเล่าสิ
เออเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะคือรูปนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนอ่ะรูปนี้เนี่ยคือถูกโพสต์ลงในกลุ่มที่กินที่เที่ยวนะฮะตึกโดยคนโพสต์เนี่ยระบุข้อความว่าเรียนคุณลูกค้านะฮะ
ฮะ ครับ
แฮชแท็กขาหมูตำบลต้อยก๋วยเตี๋ยวเรือทุกท่านนะฮะ
อ่า
อ่า ทางร้านเนี่ยหยุดสับขาหมูไประยะหนึ่งเนื่องจากถูกร้องเรียนมาสองข้อฮะหนึ่งสับขาหมูเสียงดังรบกวนข้อนี้แก้ให้เลยผมจะไม่สับจะได้สบายหูขึ้นอ้าวลูกค้าก็ไม่ได้กินสิฮะ
ครับ อ้าว ไม่แล้วพี่เขาไม่ทำมาหากินเหรอ
นั่นสิครับ
หยุดเลยเหรอ
เออสองเขาบอกว่ามีกลิ่นทำกับข้าวรบกวนข้อนี้เดี๋ยวขออนุญาตพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะฮะสิ่งใดที่ทางร้านรบกวนหรือละเมิดลิขสิทธิ์ท่านเนี่ยกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเรื่องไหนผิดจริงผมพร้อมและยินดีแก้ไขแล้วทางร้านเขาก็เลยปิดร้านไประยะหนึ่งจริงๆพี่
ครับ เออ ครับ เอา
เพื่อแก้ไขสองปัญหานี้อ่ะ
ครับ
คราวนี้เราก็ต้องฟังความทั้งสองฝั่งไปฟังฝั่งเจ้าของร้านก่อนทางฝั่งเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเปิดร้านนี้มานะฮะเป็นร้านข้าวขาหมูมาสี่ปีก่อนหน้านี้เนี่ยก็ขายข้าวขาหมูอย่างเดียวนะครับต่อมาก็มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่งด้วยก็เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้านะครับผมเจ้าของร้านยอมรับว่าตกใจเหมือนกันที่มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะมาตรวจสอบหลังมีคนไปร้องเรียนนะฮะเรื่องว่าผัดกะเพราเนี่ยส่งกลิ่นรบกวนก่อนนะฮะพอผู้ช่วยบ้านมาตรวจสอบเนี่ยก็บอกว่าก็ปกติดีเพราะที่ร้านเขาก็มีที่ดูดควันนะฮะไม่น่าจะรบกวนใคร
ฮะ โอ้ ครับ เออ อ้าว
ต่อมาเพื่อนบ้านไปร้องเรียนอีกนี่อันนี้เป็นที่ดูดควันอ่าก็ปล่อยขึ้นหลังคาไปนะฮะคือไม่ได้ออกไปนอกถนนหรือว่าไปที่หน้าบ้านใคร
ที่ดูดควัน เออ ครับ เออ
นะฮะคราวนี้มีเพื่อนบ้านไปร้องเรียนอีกนี่แหละเรื่องสับหมูพี่
อืม
สับขาหมูกับหมูกรอบเสียงดังนะฮะพอเจ้าหน้าที่เทศบาลมาตรวจสอบก็บอกว่าปกติตัวเองจะแก้ไขหรือไม่ก็ได้อันนี้คือเจ้าหน้าที่เทศบาลบอกนะว่ามันเป็นเรื่องปกติจะแก้ไขหรือไม่ก็ได้
ห้า ไม่แล้วสับ สับน่ะมันก็ใช้อย่างนี้มันไม่น่าจะดังมันมีถนนมากั้นไม่ใช่เหรอบ้านเพื่อนบ้าน
ใช่ บ้านเพื่อนบ้านก็คือมีทั้งข้างบ้านแล้วก็ฝั่งบ้านตรงข้ามแต่ที่มาร้องเรียนเนี่ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นเอ่อทั้งบ้านตรงข้าม
เป็นบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
อ่านะฮะเป็นบ้านที่ฝั่งตรงข้าม
คือบ้านติดกันนะเข้าใจได้นะ
อ่า
อ้าว
แต่ก็แหมเราก็นั่งนึกอยู่ในใจว่าเออเราก็เคยมี บ้านที่อยู่ใกล้ๆกับร้านขายข้าวขาหมูหรือขายข้าวหมูกรอบ
อืม เออ
หรือไปนั่งอยู่ในร้านขายข้าวหมูกรอบข้าวมันไก่ก็ได้อะ ร้านที่มันจะต้องมีอาหารสับๆเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่น่าจะเสียงดังขนาดนั้น
เออ ก็นั่นน่ะ
นะฮะอ๋อนะฮะ
เออแปลก
เขาบอกว่า เจ้าของร้านเขาก็แก้ไขนะฮะเขาก็เอาผ้ามารองเขียงเพื่อที่จะได้ให้เสียงเนี่ยมันลดลง
ฮะ อ่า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 
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญบ้านของเพื่อนบ้านที่มา ร้องเรียนเนี่ยก็อยู่ห่างกันเจ้าของร้านบอกว่าก็ห่างกันพอสมควรเลยนะ
อืม
นะฮะก็ตัดสินใจโพสต์ผ่านโซเชียลบอกกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะหยุดพักขายไประยะหนึ่งเพื่อปรับปรุงนะฮะหลังจากนั้นก็มาเปิดร้านต่อตอนนี้เปิดแล้วนะฮะและที่สำคัญเขาบอกว่าแม่ค้าลูกชิ้นนะฮะที่ขายอยู่แถวนั้นเนี่ยข้างๆร้านหมูกรอบก็ยืนยันว่าเสียงสับหมูเสียงสับขาหมูเนี่ยนะฮะกับหมูกรอบเนี่ยมันเบากว่าเสียงรถวิ่งอีกพี่
เออ เอา
เออ
เอาเหรอ
ครับอ่าอันนี้เป็นฝั่งของเจ้าของร้านคราวนี้ฝั่งเพื่อนบ้านบ้าง ฝั่งเพื่อนบ้านผู้ร้องเรียนเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเสียงที่เจ้าของร้านเขาสับขาหมูเนี่ยแล้วก็หมูกรอบมันแรงจริงๆนะฮะที่จริงเขียงกับมีดต้องสมดุลกันอ่ามีสอนด้วยเออนะฮะ
เขียงกับมีดอืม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 ครับ
ต้องสมดุลกันนะฮะถ้าเอาผ้ามารองเขียงตามที่พูดจะดีมากจะได้ไม่รบกวนสมาธิคนอื่นนอกจากนี้กลิ่นควันการผัดอาหารเนี่ยก็รบกวนถึงแม้ว่าจะมีเครื่องดูดควันก็ตามแต่มันก็ไปโผล่อยู่ข้างบนก็ไปรบกวนคนในบ้านนะฮะแต่ทางเจ้าของร้านเนี่ยมีท่าทางเหมือนอ่า คือยังไงดีต้องบอกว่าก็ตื่นตระหนกละไปถ่ายรูป
ก็คือ หมายความว่าเหมือนไอ้ท่อดูดควันนี้
ครับ
มันอาจจะเอียงไปทางบ้านเขาอย่างนี้ป่ะ
อันนี้อาจจะเป็นข้างบ้านหรือเปล่าอ่าหรืออาจจะออกไปทางถนนแล้วก็ส่งกลิ่นไปถึงหน้าบ้านเขาหรือเปล่า
เป็นไปได้ไหม แต่จริงๆมัน
อ่า อืม
แหมพูดยากนะเออเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นซะด้วย
แล้วเขาก็บอกว่า พอไปร้องเรียนเสร็จเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็ ไปถ่ายรูปอ้าวแน่นอนเขาก็ต้องพิสูจน์ใช่ไหมพี่ว่าอ่ะท่อเนี่ยผมก็มีท่อดูดควันใช่ไหมฮะแล้วที่สำคัญเขาบอกว่า
ครับ อืม
ถ่ายภาพเนี่ยก็เพื่อที่จะมาพิสูจน์ว่าไอ้กล่องดูดควันหรือว่าปล่องดูดควันเนี่ยมันใช้งานแล้วมันไปรบกวนเพื่อนบ้านจริงหรือเปล่านะฮะแล้วเพื่อนบ้านก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทนกับเสียงสับขาหมูดังมาถึงสี่ปีตั้งแต่เปิดร้าน โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาสับขาหมูหรือเขาผ่าฟืน
เออ
ฮะ มันมันมันต้องมันแรงอย่างนั้นเลยเหรอมันก็มันก็สับมันก็อย่างนี้เปล่า
สับขาหมูนี่มันก็ มันก็น่าจะแค่โชะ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  ไหมพี่เออ
แล้วก็เขาขายดีถึงขั้นเขาสับทั้งวันเลยเหรอฮะ
เออนั่นสิพี่เออ
เออ
ผมว่าสับตรงนี้เนี่ยไปถึงหน้ากล้องโอเคอาจจะมีได้ยินบ้างแต่บ้านเราก็ไม่ได้ใกล้กันขนาดที่ระหว่างผมกับหน้ากล้องตรงนี้ไหมหรือเปล่าแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะสุดท้ายเรื่องก็จบได้โดยดีนะฮะตอนนี้ทางเจ้าของร้านรวมไปถึงเพื่อนบ้านก็คุยกันได้แล้วทางร้านก็กลับมาเปิดแล้ว
เออ เออ อ๋อ
นะฮะ
อ๋อเคลียร์ใจกันแล้วนะ
ครับ เคลียร์กันแล้วนะฮะ
โอเคโอเคโอเคถ้างั้นก็เนี่ย
อืมแต่ก็เป็นเป็นดราม่าเป็นดราม่าที่แปลกเหมือนกัน
ถ้อยทีถ้อยอาศัยนึกว่ายังไม่เคลียร์กัน เออ
เกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละว่ามาร้องเรียนเรื่องสับขาหมูกับหมูกรอบเสียงดัง
ก็คือเอาง่ายๆล่ะตั้งแต่เต๋อเล่ามาปุ๊บเนี่ยพอเราเริ่มมีอารมณ์ร่วมปั๊บ
ครับ
เต๋อก็บอกว่าเขาเคลียร์กันจบแล้ว
อ่ะ
เราก็ได้แต่ห้อง
<laughs> เออ เราก็ห้องนะ
ครับผม
ห้องเหมือนกัน
อ๋อเคลียร์กันจบแล้ว
อ๋อ เคลียร์กันจบแล้ว
อ่ะก็ดีแล้วล่ะดีละ
อา
เรายอมห้องแล้วกันอย่างนี้
ครับผม
ไม่อยากให้แบบทะเลาะกันเพื่อนบ้านด้วย
ครับ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันต่อ
ใช่ใช่ใช่อ่ะคุณผู้ชมฮะเตือนภัยนะครับใครที่ชอบทานพวกสมุนไพร
ครับ ครับ
หรือว่าว่านทั้งหลายนะโดยเฉพาะชาวลำพูน
อืม ครับ
เขาบอกว่ามีว่านชนิดหนึ่งฮะชื่อว่าว่านจักจั่น
อืม
อย่าได้ทานเด็ดขาดเพราะว่ามันมีพิษและยังไม่มียาถอนพิษด้วยนะฮะอ้าวโรงพยาบาลบ้านโฮ่งนะฮะจังหวัดลำพูนครับทางผอ.เนี่ยเขาแจ้งมาว่ามีชาวบ้านอ่ะไปขุดนี่นี่อันนี้ว่าน
อืม ครับ อ๋อลักษณะเป็นแบบนี้
นะ เออเออหน้าตาเขานะเขาบอกมีชาวบ้านเนี่ยฮะไปขุดเอาว่านจักจั่นมาทำอาหารเสร็จแล้วหลังจากที่ทานไปคุณผู้ชมครับหน้าตามันดูแบบโอเคนะเหมือนว่าสมุนไพรพวกพวกจีนอะไรอย่างเงี้ยนะแนวถังเช่าอะไรประเภทอย่างเงี้ยนะ
หรือ หรือเขาสับสนหรือเปล่าพี่ว่าเป็นถั่งเช่าบ้านเรา
ทำไม ไม่ไม่เขารู้เขารู้ว่าเป็นว่านจักจั่น
อะไรอย่างงี้หรือเปล่า เหรอ? อ้อ
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยฮะเขาก็เอามาทานพอทานปุ๊บอาการเป็นอย่างนี้ครับจะมีอาการซึมๆแล้วก็เกร็งพอเกร็งเสร็จจะอ่อนแรงครับเวียนศีรษะคลื่นไส้ตานี่จะกรอกไปมานะฮะ
ครับ ๆ อืม
จะปวดเนื้อปวดตัว
ครับ
สุดท้ายฮะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
โอ้โฮ
เพราะว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงคุณผู้ชมเขาบอกว่าถึงขั้นอันตรายแค่ไหนรู้ไหม
ครับ
ถึงขั้นมีโอกาสเสียชีวิตได้ครับ
อื้อฮือ
ผอ.บอกว่าตอนนี้นะครับมีผู้ป่วยเข้ามารักษาตัวแล้วสามคนด้วยกัน
ครับ
ขนาดว่าทานไปนิดเดียวนะ
เออ
อาการยังเป็นอย่างที่ผมเล่าไปเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าต้องออกมาเตือนเพราะว่ามันยังไม่มียาถอนพิษจริงๆ
ครับๆ อืม ครับ
ตอนนี้ทำได้แค่เอาไอ้พวกไอ้ไอ้ยาเม็ดดำๆอ่ะไอ้พวกชาโคพวกดูดซับพิษอะไรพวกนี้
ครับ อ้อ ครับ
ทำได้แค่นี้ให้กินเข้าไปแล้วดูดซับออกมา
อืม ครับ ทำได้แค่รักษาตามอาการเบื้องต้น
ซึ่ง ใช่ ซึ่งไม่รู้มันจะแบบว่าตกค้างอยู่บ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะก็เลยออกมาบอกแล้วก็บอกกันว่าอย่ากินเด็ดขาดเพราะว่าอะไรฮะไอ้ว่านชนิดนี้นะครับมันเป็นเชื้อราที่เป็นพิษเกิดจากตัวจักจั่นที่ตายแล้ว
ครับ ครับ อืม อ๋อ
มันถึงชื่อว่าว่านจักจั่น
ครับ ๆ
นะฮะซากตัวอ่อนเนี่ยฮะชาวล้านนาเขาเรียกกันว่าแมงอีจ้า
ครับ
นะครับมันเป็นสัตว์มันไม่ใช่พืช
อืม
อย่างที่เข้าใจกัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรุณาอย่าทานเด็ดขาดซึ่งเรื่องนี้อาจารย์เจต
อืม กำลังจะถามเลยว่าถ้าอาจารย์เจตเขา ย ให้ความคิดเห็นยังไง <chuckles> กำลังจะถามถึงอาจารย์เจตเลย
จะบอกว่าเรื่องนี้มาก่อนการด้วย
ครับ
อาจารย์เจตเตือนมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ
เขาเตือนมาก่อนแล้วนะครับเพราะว่ามีคนไปถามว่าเนี่ยเจอแล้วเอาไปทำอะไรดีอาจารย์
อ้อ ครับ
เอออาจารย์บอกว่ามันเป็นเชื้อรานะครับไม่ควรนำมาบริโภคเพราะว่าอาจจะได้รับสารพิษที่อันตรายได้
ครับ
ซึ่งสุดท้ายมันมีสารพิษจริงๆอาจารย์เจตเคยเตือนมาแล้ว
อืม ครับ
นะครับบางคนก็ไปขุดมาเพื่อเอามาเป็นวัตถุมงคล
อ๋อ
ตามความเชื่อแล้วแต่นะฮะคนก็เลยถามอาจารย์เจตว่าอาจารย์นะแล้วถั่งเช่าอ่ะ
ครับ อืม เออ
มันคล้ายกันนี่
ครับ
ทำไมถั่งเช่ามันกินได้อ่ะ
เออ
อาจารย์บอกว่าอย่างนี้ครับคือว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือจุดกำเนิด
ครับ
มันไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ไอ้ว่านจักจั่นเนี่ยมันมีเชื้อรานะฮะซึ่งมันไม่เหมือนถั่งเช่าถั่งเช่าเป็นเชื้อราที่อาศัยอยู่บนหนอนผีเสื้ออยู่ในหนอนผีเสื้อ
ครับ
นะครับเป็นเชื้อราที่ไม่มีพิษ
คือทานได้
แค่นั้นแหละประเด็น
อืมครับ
มันต่างกันตรงนี้ฮะนะฮะเป็นเชื้อราที่มีพิษและไม่มีพิษของถั่งเช่าอ่ะเขาเป็นเชื้อราที่ไม่มีพิษแต่ไอ้ว่านจักจั่นมันมีพิษไง
อืม อ๋อ อื
นี่นะฮะเออก็เลยมาเตือนกัน
ม อืม
อย่าบริโภคเด็ดขาดนะครับ
นะฮะขึ้นภาพเห็นชัดๆเลย
อันตรายมากๆ
ฝั่งขวามือว่านจักจั่นห้ามรับประทานโดยเด็ดขาด
เออ
นะฮะ เพราะว่าไม่มียาแก้พิษนะครับผม
ครับ
อ้าว มาดูเรื่องสุขภาพกันต่ออีกเรื่องหนึ่งฮะ เรื่องนี้เนี่ยเราพูดย้ำกันมาแล้วก็เป็นปัญหาที่พยายามจะแก้ไขกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าอันตรายจริงๆยิ่งช่วงนี้ภาคเหนือของบ้านเราเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ภาคเหนืออีกหลายพื้นที่นะครับผมฝุ่น
ครับ อืม เออ
พี เอ็ม สองจุดห้า หนาแน่นมากๆเลยนะฮะ ยิ่งถ้าเป็นเด็กผู้สูงอายุหรือคนป่วยเนี่ยก็จะยิ่งอันตรายมากกว่าเดิมนะฮะ วันนี้มีเคสตัวอย่างเป็นโพสต์โพสต์หนึ่งของครอบครัวนะฮะที่เขาก็มีเครื่องฟอกอากาศในบ้านนั่นแหละนะฮะและที่สำคัญเขาบอกว่าตอนที่ซื้อเครื่องฟอกนี้มาเนี่ยเครื่องฟอกไม่ได้ถูกๆนะตอนที่ซื้อมาเครื่องฟอกเนี่ยราคา ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับนะฮะแต่ก็ยังเอาฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่อยู่
โอ้
เรื่องนี้ก็เลยถูกโพสต์ลงสื่อโซเชียลนะฮะเจ้าของโพสต์บอกว่าชื่อว่าคุณไนท์นะฮะเธอเล่าว่าอาศัยอยู่เชียงใหม่ที่บ้านใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพนะฮะราคาก็ตามที่แจ้งนะครับแล้วก็เข้าเครื่องฟอกอากาศเนี่ยเข้าเช็คศูนย์ทุกๆหกเดือนพอเอากลับมาใช้ได้หนึ่งเดือนเนี่ยเครื่องฟอกอากาศมันจะเตือนเครื่องฟอกอากาศเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะเตือนว่าระดับของฝุ่น พี เอ็ม หรือว่าค่าอื่นๆใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นพิษในอากาศเนี่ยมันจะอยู่ในขีดไหนถ้า ไม่อันตรายก็จะเขียวถ้าอันตรายขึ้นมาก็เหลืองแต่ว่าถ้าอันตรายเลยก็คือแดง
เออทีนี้มันเตือนเป็นแดงเหรอ
นะฮะ สังเกตว่ามันขึ้นแดงอยู่บ่อยๆนะฮะก็แกะดูปรากฏว่ามีคาร์บอนออกมาเต็มเลยนะฮะบ้านเธอทำความสะอาดบ้านอยู่เป็นประจำนะฮะและบ้านก็ไม่ได้ติดถนนใหญ่ในบ้านก็ไม่มีคนสูบบุหรี่ด้วยนะฮะแล้วก็แนะนำว่าให้ใส่แมสตลอดนะครับเพราะว่า
โอ้ ครับ อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันต้องบอกว่าเป็นฝุ่นที่มันเป็นฝุ่นที่เล็กมากๆจริงๆนะฮะมันแล้วมันก็หนาแน่นมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นมันอันตรายมากๆและที่สำคัญในภาพเนี่ยคือเขาโพสต์ภาพลูกชายนะฮะที่มีเลือดกำเดาไหลออกมาด้วยคือครอบครัวเขาบอกว่าครอบครัวเนี่ยพอจะมีกำลังทรัพย์ในการซื้อเครื่องกรองอากาศมาใช้แล้วนะฮะในกรณีที่บ้านที่ไม่มีเครื่องเอ่อไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อเครื่องกรองอากาศก็เครื่องกรองอากาศล่ะ
ใช่ใช่ อืม จะอยู่ยังไงอ่ะเออเออ
จะอยู่ยังไงเออนะฮะ
เอ๊ะ คือผมเคยเห็นข่าวแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะปีที่แล้วป่ะ
ครับ
นี่บ้านหลังเดิมป่ะผมไม่รู้เพราะว่าเนี่ยเครื่องฟอกอากาศวางเยอะๆแบบนี้เลย
อืม ครับ
จำได้ไหมปีแล้วมีข่าวอย่างนี้อยู่
ครับครับ
อยู่ทีนึง
อืม
ใช่ไหมบ้านเดิมป่ะ อ่าน่าน่าจะบ้านเดิม
อา ครับ
โอ้เขาเคยโพสต์มาแล้วล่ะครั้งหนึ่งเออผมจำได้
อืม
ผมจำภาพที่แบบมีเครื่องฟอกอากาศวางเยอะๆอ่ะครั้งที่แล้วเขาบอกว่าดูสิประมาณว่าแบบซื้อมาตั้งหลายเครื่องแล้วอ่ะ
ครับ อืม ก็เอาไม่อยู่
ยังเอาไม่อยู่เลย
อืม
เออหูน่าเห็นใจนะถ้าอย่างนี้
ครับโอ้ อันนี้ก็ต้อง
อืม
ฝากพี่น้องภาคเหนือนะฮะ ไปไหนมาไหนช่วงนี้ก็ยังคงต้องใส่หน้ากากกันไว้สักหน่อยนะฮะเพราะว่าฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังหนาแน่นอยู่จริง ๆ
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่นะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ย
ครับ
เราจะมาพูดคุยกันเรื่องการดูแลสุขภาพกันบ้างดีกว่า
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวมาครับ